สวัสดีค่ะทุกคนเปิดเข้าสวนบอนสีมาปุ๊บได้อึ้งกันค่ะวันนี้ค่ะใบใหม่ของเท้าฮิรันพนาศูนย์กำลังแตกแล้วก็ใหญ่มากเลยค่ะส่วนใบเก่าก็ยังสดใสเหมือนเดิมค่ะเท้าฮิรันพนาศูนย์นะคะเขาไม่ค่อยทิ้งใบนะทุกคนเขาจะอยู่อย่างเงี้ยนานเป็นหลายเดือนเลยละค่ะแล้วกว่าเขาจะแก่นะจนเกือบถึงหน้าหนาวเลยเขาถึงจะทิ้งใบนะคะส่วนกอเนี้ยฟาร์มคุณแม่เป่งนะเราเอาใส่ไว้หลายๆอันค่ะเดี๋ยวจะพยายามแยกกอนะคะนี่ค่ะแต่ที่อึ้งไปกว่านั้นนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะสีแดงกระดูกเข้มค่ะทุกคนสวยมากๆมีมาสามใบแล้วนะคะอันนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งไม่ทราบว่าเขาชื่ออะไรนะแต่พอเดินเข้ามานะทุกคนโอ้โหสวยมากนะคะก้านเขาเนี้ยดำเมี่ยมเลยค่ะทุกคนอันนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งเด็ดดอกไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะนี่ค่ะแต่ใบเขานะคะสีแดงเข้มมากสวยมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะสวยจริงๆนะคะเนี่ยโอ้โหแบบดีใจมากๆเลยวันนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งจะเอาบอนสีสีแดงๆเท่านั้นนะคะมาให้ชมค่ะอันนี้คือนายจันหนวดเขี้ยวค่ะทุกคนสวยมากๆเลยนะคะใบเริ่มใหญ่มีสามใบแล้วโตเร็วมากๆค่ะส่วนต้นนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นหองเฮาหรืออะไรนะคะพุ่มใหญ่มากๆค่ะสวยมากๆคงจะถูกใจนะคะสำหรับคนที่ชอบนะคะบอนสีสีแดงๆนะคะส่วนต้นนี้ไม่แน่ใจว่าชื่อเท้าพันตาหรือพญาพันวังนะใครรู้ก็ช่วยเม้นมาบอกหน่อยนะนี่ค่ะสีแดงแรงฤทธิ์มากๆค่ะสวยจริงๆนะคะนี่ส่วนต้นนี้คือพญาไกรสอนสีหราชค่ะรูปทรงใบเขานะคะสวยมากๆใบที่สองกำลังกำลังมานะคะแต่ว่าดันมีดอกนะคะช่วงนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งไม่สะดวกที่จะผสมเกสรนะคะก็เลยปล่อยไว้ก่อนค่ะเอ้ายังไงสีแดงก็มาชมให้ชมกันแล้วก็แดงสักอีกอันนึงนะคะเพชรมณฑลค่ะทุกคนเข้ามาทีไรก็จะเจอเพชรมณฑลสวยๆต้นนี้นะคะแล้วก็กลุ่มนี้ค่ะเขาสวยมากๆเลยนะคะเราชอบมากๆเลยนะคะเอามาเกาะกลุ่มกันนะคะหลายๆต้นเลยเห็นไหมคะสวยจริงๆค่ะสวยที่สุดนะคะเพื่อนๆเห็นไหมนี่อันนี้คือเพชรมณฑลนะคะเดี๋ยววันนี้เอาสีแดงแค่นี้มาให้ชมกันก่อนเดี๋ยววันหลังเนี่ยจะเลือกนะคะใครชอบสีแดงเนี่ยจะเลือกเลือกเลือกเอามานะคะที่เอามาผสมกันแล้วก็ให้ดูกันอีกทีนะคะรับรองค่ะสวยเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะสำหรับคนรักบอนสีเนี่ยจะถูกใจมากๆเลยสำหรับบอนสีสีแดงของฟาร์มคุณแม่เป่งค่ะแล้วเจอกันใหม่กับบอนสีสวยๆนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ